เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame ครับตอนนี้มาอยู่กันในซีรีส์ของ เอ่อชื่ออะไรวะจำไม่ได้คนเล่นนานเลยคิวอาร์ถ้าพูดถ้าพูดชื่อผิดต้องขออภัยนะ นี่คือ chapter สี่นะจะมี chapter ห้าหน้ามา รู้สึกว่าในเกมนี้มันจะมีความยาวนะ ซึ่งปกติภาคหนึ่งถึงภาคสามเนี่ย มันก็ต้องประมาณแปดแปดแล้วก็เกมสั้นนะ แต่ทำไมยาวจังวะ เออรู้สึกว่าเดี๋ยว part ต่อไปนะมา โอเค อันนี้เปิดมาน่าจะลงด้านล่าง อืม โอเค ให้ทำการต้องหาก่อน เอ๊ะ อันนี้อะไร อันนี้จะเป็น A B B มันต้องต้องทำอะไรสักอย่าง มันจะมีของอีกต้องไปนี่ของนี่ โอ้กุญแจนี่ โอเค กุญแจ กุญแจ ไอ้กลองอ่ะ กลอง เอออันนี้ โอ้ มีการ์ดด้วย มีการ์ด อืม อันเนี้ย เฮ้ย อันเนี้ยหยิบไม่ได้ฮะหยิบไม่ได้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมหยิบไม่ได้นะ อ่า โอเค อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นดอกไม้นะ แล้วเปิดฝายังไงเนี่ย มันน่าจะเปิดไม่ได้ เอ๊ะเปิดกับกุญแจได้ไหมเปิดไม่ได้เหมือนกัน อืม จะมีกระดาษซ่อนอยู่หรือเปล่า ไม่มีนะ โอเค น่าจะไม่มี มีประมาณนี้แหละ อ่ะ อันนี้เป็นไฟฟ้า โอเค อันนี้ไม่มีอะไร อืม โอเค ถ้าของหมดแล้วให้ทำการลงไปด้านล่าง มา วันนี้ลงไปด้านล่าง อืม โอเค มันจะมีน้ำ โอ้โห น้ำ โอ้ อันนี้เป็ด ให้ทำการหยิบ เออ โอเค ทำการหยิบใช่ไหม อืม โอ้โห เยอะแยะเลย อะไรเนี่ย อันนี้กุญแจ เดี๋ยว อันนี้ อ๋อ อันนี้สาม กุญแจสาม เออ ขายแม่งก่อน มันเป็น อันนี้เป็นสามอยู่แต่ดิ อันนี้เป็นห้าหนึ่งสามสองสามสี่เจ็ดห้า อันนี้อะไรสักอย่าง เอาเป็ดไม่ได้เลย อันนี้รู้สึกว่ามันจะมีกุญแจซ่อนในตัวห่วงเป็ดนี่ไง อันนี้คือสอง อ่า โอเค แกะเรียบร้อย ที่ห่วงยางนะ อ่า สอง โอเค ซ่อนได้ไง มา อันนี้เป็นกล่อง มันเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ นั่นจะเป็นกล่องกระดาษสักอย่าง มา ไปดูก่อนดิ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนี่มัน เอ้ย อันนี้เปล่า ไม่ใช่ เออ เหมือนจะมีกระดาษซ่อนอยู่ ตรงนี้ล่ะ อืม อันนี้ไม่มี ที่ไหนไอ้นี่อะไร อืมน่าจะเป็นไอ้อะไร เอ้ยให้เดี๋ยวเดี๋ยวจะดับอะไรวะ ตรงนี้ล่ะ ก็สามารถดูได้นี่แปลว่ามันก็ไม่จำเป็นหรอก อืม หรือว่าน่าจะเป็นใส่ในนี้หรือเปล่า เอ้ยไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นสี่เหลี่ยมใส่ดู จริงๆก็กดด้านนี้ต้องใส่ตรงนี้ โอเคอันนี้ชนะแล้วนะแสดงว่าชนะแล้ว โอเคแล้วการลงด้านล่างต่อ อ่าโอเค อันนี้ไงนี่ไง อืมน่าจะไปถึงนี่แหละแต่ไปดูหน่อย ให้ไอ้นี้เลื่อนหรอเลื่อนไม่ใช่ดิ อืมอันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอ้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันดิ โอ้เดี๋ยวก็ไป อ๋อนึกว่ากุญแจ ไม่ก็โอ้โหเป็นรูปแขวนเลย เอาละเอาเอ้ยจบไปดิไอ้นี่คืออะไรวะเอ้ยตรงนี้ด้านล่างด้านล่าง มา ดิ อันนี้เหมือนน่าจะเป็นไม้ขีดไฟเออไอ้นี่เป็นไม้ขีดไฟแหละ มา ต้องไปดูก่อนที่มันจะมีไม้ขีดไฟไหม ไฟไม่มีเลย อืม โอเคครับนี่คือผมไปดูมาครับรหัสนี้ก็คือ ห้า โอ้ยห้าหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง แล้วก็สาม โอเคได้แล้วนี่คือห้าหนึ่งสาม แค่นี้ใช่ไหม เออให้ปลดล็อกดิ อืม โอเคขั้นตอนต่อไปคือทำการเอาพวงมาลัย โอเคทำการดึง จากนั้นก็ไปตรงจุดนี้แล้วก็เอาพวงมาลัยมาใส่ในตรงนี้อ่าโอเค การหมุน โอเค อันนี้จบแล้วใช่ไหม โอเค ลูกกลิ้งๆนี่จะไปไหน อ่าอันนี้อันนี้ยังไม่ได้นะเนี่ยเนี่ย กด reset ยังไม่ได้นะเพราะว่ายังไม่ได้มา อืม ต้องหาใส่ที่ล้อดิเอออันนี้ป่ะ ไม่ได้ว่ะไปดูต่อมา ขั้นตอนต่อไปคือการเลื่อนอันนี้ ซึ่งผมต้องขอตามไว้ก่อนนะอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะมา โอ้ใช้เวลานานมากเออ ต่อไหนดี นานมากนะครับอ้าวเฮ้ยเอ็นนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่เออ ต่อไอ้นี้ไม่ใช่ ต้องใส่ดู ว่าไม่ใช่แล้วนี่ว่า นั้น นั้นตัดไว้แค่นี้ก็บอกนะโอ้นานมากเอาไว้ที่นี่ก็บอกนะถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยว part ต่อไป โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูสอนวิธีให้ดันอันนี้เข้าไปตรงนี้มา แต่สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับเป็นฝูงไปแล้ว